ก็เป็นเครื่องบดกาแฟที่ผมชอบมากนะตัวนี้ ผมรักเลยนะ มันดู ดูเท่มากนะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ เดี๋ยวให้ดู นะกลไกข้างในมันจะเป็นอย่างไร แล้วก็บิดนี่คลายน็อตออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ คลายน็อตตรงนี้ออกไป เดี๋ยวผมจะเอาภาพ ของเก่ามาให้ดูด้วยนะมาเปรียบเทียบให้ดู นะข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับนี่ กลไกการทำงานของมัน นะครับ อันนี้ก็หมุน มาหมุนชุดเขาเรียกอะไร เกลียวเกลียวขับนะครับ พอเกลียวขับปุ๊บ อ่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีร่องขบนะครับสองฝั่งนี้ประกบเข้าหากัน นะครับ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ ทำหน้าที่ดันครับดันตรงจุกนี้นะ เพื่อ เพื่อให้ตรงนี้ฟันเนี่ย ฟันเฟืองเนี่ยได้ชิดกันยิ่งชิดกันมากเท่าไหร่ก็บดออกมาได้ละเอียดมากขึ้น คาดว่าน่าจะเป็นยุคสมัยสงครามโลกนะครับ นะเท่าที่หาข้อมูลซึ่งข้อมูลมีน้อยมากนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับได้ดูคลิปนี้แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติม ผลิตช่วงปีไหนอะไรยังไงนะ รบกวนคอมเมนต์ ให้ด้วยนะครับเพราะว่าข้อมูลหายากมาก นะครับจะอยู่ก็น่าจะในพิพิธภัณฑ์ นะครับ ผมมีอยู่สองตัวนะ อ่ะเดี๋ยวตัวนี้ตัวหนึ่งรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นชื่อ อ่านอะไรพอเกิดนะครับ Made in Czechoslovakia ตัวหล่อมาเลยนะครับหล่อนูนมานะนี่ อันนี้จะเป็นชื่อรุ่นเขาครับหล่อนูนมานะเพียงแต่ว่าผมมาทำสีนะ นะ นี่ไงอันนี้ไม้สภาพเดิมๆผมมาทำสี ย้อมสีหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคนละทรงกันเห็นไหม นะครับ คนละทรง รูปครอบตรง เฟืองด้านหน้าก็คนละทรงนะครับแต่หลักการทำงานแบบเดียวกัน